สวัสดีครับท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้จะพามาชมนักศึกษาลาวนะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ อบรมความปลอดภัยในการใช้รถ machine นะครับ หรือว่ารถเก็บผลไม้ ที่จะต้องใช้ในสวนอะโวคาโดครับ ก็เป็นรถที่พวกผมขับถ่ายพวกเราได้ชมกัน อันนี้น้องนักศึกษาลาวเพิ่งมานะครับ ก็มาอบรม ครับ โอเคครับไปเย้จอยไปไหนจอย โอ้เสียว <laughs> เสียวเสียวขึ้น อันนี้ขึ้นคนแรกนะครับ ตอนนี้วิไลนะครับกำลัง อบรมอยู่นะครับ รถ machine เก็บอะโวคาโด อ่าอยู่ลาวมีบอแบบนี้อยู่ลาวมีบอ ลาวลาวเอ็น machine ไป ลาวเอ็น machine same same Thailand บ่มีบ่มี เอ่ออยู่ลาว อันนี้ก็เตี้ยนะครับกำลังสกูลอยู่ กำลังแนะนำเพื่อนนะครับ จะต้องมีหมวกนิรภัยด้วยนะ นี่ก็จะมีเหยียบขึ้นเหยียบลงนะครับ แล้วก็ซ้ายขวา บรรยากาศเกี้ยงคือเราบ่เกี้ยง เกี้ยงยังมาขึ้น <laughs> ขาสั้นไม่ถ่ายแล้ว ครับผม พูดเราไป two minute พี่นี่เราไป เอาลองขึ้นเบิ้ง เอาถอยไปก่อน ถอยไป เออ <laughs> บรรยากาศนะครับ อบรมความปลอดภัยนะครับ safety ต้องมาอันดับแรก ขึ้นขึ้นขึ้น up up เออเหยียบขึ้นเออ <laughs> เออ โอ้สูงนะครับ อันนี้สูงประมาณห้าเมตรยี่สิบเซนนะครับ